เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บ วันนี้ไปซื้อหมูมาหมูสับค่ะ เราก็อยากจะเก็บไว้นานๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องออกไปตลาดบ่อยๆนะคะ วิธีก็คือเราก็จะมาแบ่งหมูเนี่ยเป็นมื้อๆนะคะ แบ่งใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ ใส่ถุงแยกเป็นถุงเล็กๆประมาณถุงละมื้อค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ตีให้แบนๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราออกช่องฟิตเนี่ย มันจะละลายเร็วนะคะ เราสามารถที่จะนำไปประกอบอาหารผัดหรือว่าแกงอะไรต่างๆได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ช่องฟิตเก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ใช้เมื่อไหร่ก็หยิบออกมานะคะ จะแช่น้ำหรือว่าวางทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ดีต่อเราด้วยตอนนี้นะคะ ช่วงนี้เหมาะสมมากจริงๆนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูเพื่อนๆทำดูเลยนะคะ